อ่ะคุณหมอคะวันนี้ได้ Miss Universe
ครับ
แล้วยังไงบ้างคะวันนี้
Miss Universe นครนายกเรานะครับ ผมว่าทุกท่านคงเป็นประจักษ์กับสายตาอยู่แล้วว่าเหมาะสมทุกด้านนะครับ ทั้งเรื่องของ บุคลิกภาพนะครับ การเดินนะครับสรีระที่สวยงาม แล้วก็จิตใจที่ อบอุ่นที่เป็นของคนไทยนะครับ ทุกคนคงเป็นประจักษ์อยู่แล้วว่า Miss Universe นครนายกของเราปี 2025 นี้ไม่ น่าเกลียดหรือว่าสุดไม่แพ้ใครแน่นอนครับ
หลังจากนี้จะเดินเกมยังไง จะทำ strategy กับน้องยังไง เพื่อให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ ข่าวแตกเลย
ยังไงเราจะพาน้องเนี่ยพัฒนาตัวเองไปอีกนะครับทั้งสามด้านนะครับทางด้านของเรื่องของสรีระนะครับ การ ทำให้น้องแข็งแรงขึ้น การโพสท่าดีขึ้นนะครับ รวมถึงเรื่องของภาษาด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้หวังแค่ Miss Universe Thailand เรา หวังไปถึง Miss Universe เลยนะครับ
อืม
ก็ ในเรื่องของ business ด้วยน้องเองเนี่ยจะต้องมีความสามารถที่จะ หาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองได้นะครับ ให้ตรงกับคอนเซ็ปต์ของ Miss Universe นครนายกเราคือ Cinderella of the New Era นะครับ นางงามเราไม่ต้องการให้นางฟ้าหรือเจ้าชายมาประทานอะไรให้นะครับ น้องหาได้เองนะครับ
อ่ะคุณพี่ได้ลูกสาวคนใหม่แล้วยังไงคะวันนี้
ค่ะก็ดีใจค่ะแล้วก็คิดว่าเลือกไม่ผิดแน่นอนค่ะ แล้วก็อยากให้รอติดตามชม Miss Universe 2025 ค่ะว่าจะเข้ารอบลึกได้แค่ไหนใช่
แต่ตอนนี้ก็คือมีการเตรียมหลังบ้านเพื่อที่จะไป
หลังบ้านแน่นมากจริงๆ
ครองแม่แล้ว
ตอนนี้คือหลายคอร์สมากที่จะอัดให้ แต่ก็คือด้วยความเวลามันสั้นเนาะแม่ เราก็เลยไม่รู้ว่าจะแบบได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็เชื่อว่าน้องทำเต็มที่แน่นอนค่ะ
จริงๆมีเตรียมอะไรไว้บ้างคะสำหรับงานหลังบ้านนะคะ
อ๋อจริงๆแล้วก็คือมีการ train การตอบคำถามค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรียนเดินเพิ่มเติมค่ะ
อื
ใช่ แต่ว่าเรื่องภาษานี้ไม่ต้องห่วงค่ะน้องเป็นแอร์โฮสเตสอยู่แล้ว
ม
ภาษานี่ไร้กังวลแน่นอน
อืมอ่ะ
อ่ะความรู้สึกน้องกิกกี้ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
แล้ว
เป็นความรู้สึกที่ โหยหามานานค่ะเพราะว่าเรามีโอกาสได้เข้าไปจับมือ
อืม
แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสที่พูดชื่อเราแล้ว proud moment ก็คือยังไม่เคยเกิดขึ้นเลย คือถ้าทุกคนติดตามกี้ก็จะรู้ว่ากี้เป็นคนที่สู้มาก แล้วก็คือตั้งใจจริงๆค่ะที่จะมาสู้ที่เวทีมิสยูนิเวิร์สนครนายก วันนี้ก็สมหวังดังความปรารถนาความตั้งใจแล้ว แล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อจะไปสู่เวที Miss Universe Thailand ด้วย
ในวินาทีตอนที่จับมือตอนนั้นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะ
ตอนนั้น มีหลายความรู้สึกมากค่ะ ก็คืออยากจะเป็นให้เป็นชื่อเราอยากจะมีสักครั้งในชีวิต เพราะว่าเราเองก็แบบ โหยหาวินาทีนี้มากๆค่ะ
อืม
ทีมหลังบ้าน support
วินาที วินาทีที่ประกาศว่าเป็นกีกี้เป็น MUT นครนายกความรู้สึกวินาทีนั้นเป็นยังไงบ้าง
คือมันจริงเหรอ
อืม
คือหนูก็ถามกับพลอยที่จับมือด้วยกันว่า
ค่ะ
เป็นชื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็หันไปถามเพื่อนว่าเป็นชื่อกี้หรือเปล่า
อ่า ค่ะ
เพราะว่ามันแบบมันดีใจจริงๆค่ะ มันคือความมุ่งมั่น ก็คือเราลบคำสบประมาทของคน
อืม
คำที่เขาดูถูกเราไว้อะค่ะ มันเป็นแรงผลักดันทำให้หนูได้มายืนจุดนี้ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูถูกหนูในวันนั้น
อืม เห็นบอกว่าพอประกาศปุ๊บเนี่ยน้ำตาซึมเลย
มันมาจากความดีใจแล้วก็ความตั้งใจของหนูจริงๆค่ะ
ค่ะ อืม
แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะถ้าในเรื่องภาษาเนี่ยเราไม่ได้ห่วงแล้วเราจะพัฒนาเรื่องอะไรที่เราจะต้องไปสู้กับสองแม่แล้วก็กับทางมิสยูนิเวิร์สอีก
ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ character ที่อยากจะปรับให้มันชัดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของ business เนี่ยระดับตอนนี้หนูขายได้ใน จำนวนที่ปานกลางอยากจะพัฒนาขึ้น และเชื่อว่าการที่หนูมงจังหวัดในวันนี้จะทำให้เรามีแฟนคลับเยอะขึ้นค่ะ
อืม ตอนนี้เรียกว่าแต่ละจังหวัดคือมาสายแข่งกันเลยตัวเราล่ะคะจะแทรกหรือเบียดอะไรยังไงบ้างน้องกิกกี้
ไม่ว่าจะแทรกจะเบียดหรือว่าจะให้หนูกระโดดหรือจะให้หนู
ค่ะ
เดินแค่ไหนก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
อืม อืมหลายๆคนมองว่าเรื่องของภาษากีกี้ค่อนข้างแข็งแรงมากกับภาษาอังกฤษ
แน่นอน
ค่ะก็คือตอนนี้เป็นพนักงานต้อนรับอยู่นะคะ
ค่ะ
ลำดับแรกเลยก็ต้องไปทำเรื่อง Live Without Pay ละ
โอ
เพราะว่าจริงๆอะขึ้นไปคุยกับทางบริษัทตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
้
ตั้งแต่ลง
ค่ะ
ที่จะ road to ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม
อืม
ใช่แล้วก็บริษัทก็ให้การสนับสนุนค่ะใช่
ค่ะ แล้วกับเรื่องงานล่ะคะเราต้องแบ่งเวลายังไงบ้างคะ
นับต่อจากนี้ใช่ไหมคะ ก็จะขอ leave เลยค่ะ เพราะว่าทางบริษัทนะคะได้อนุมัติแล้ว แต่ว่าเหลือแค่รอเราที่จะลง
อื
ใช่บริษัทก็บอกว่า
ม
support แล้วก็ปีนี้ไทยรัฐแอร์เนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับ Miss Grand Thailand ด้วย ในการที่เก็บตัวที่สงขลาที่ผ่านมาค่ะ
อืม ค่ะด้วยความที่ภาษาแข็งแรงอยากให้ทักทายหรือว่า อ้อน inter fan เลยค่ะ
ได้ค่ะ Hello everyone, now I am a Miss Universe Nakhon Nayok 2025. I'm here for you guys to empowering every subject to the world. Please support me and enjoy the proud moment here. Thank you.
อืม
แน่นอนอยากให้น้องอ้อนในเรื่องของให้แม่ๆได้มาเข้าด้อมเราด้วยเพราะ business สำคัญมากๆเลย
อ่า
จริงๆที่ต้องขอขอบคุณด้อมที่ก่อนเพราะว่าเรามีจำนวนน้อย แต่ว่าเรา100%จริงๆ ที่จำได้เลยว่าตอนนี้มี 70 คนขอบคุณทุกคนเลยนะคะ หนูไม่เคยลืมทุกคนเลย แล้วก็จะจำชื่อแม่ๆตลอด ใครที่มาเข้าด้อมกิกกี้จะได้รับความจริงใจ แล้วก็จะได้รับpositive energy ก็มาเข้าด้อมกิกกี้กันเยอะๆนะคะ
อืม
พี่หมออยากจะฝากอะไรหน่อยไหมคะเพราะว่าหลายคนจับตามอง Miss Universe ของเราแล้วหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สามคำนะครับสั้นๆสมเกียรติสมฐานะและสมศักดิ์ศรีครับ
อ่ะพี่ล่ะคะฝากอะไรหน่อยไหม
ค่ะก็สำหรับหนูนะคะก็
มงใหญ่ไปนิดนึง
ทำการบ้านมาไว้เยอะมากค่ะจากที่ตอนนั้นเป็น PD มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ไอรินก็เข้า top 10ได้ก็อยากจะให้กี้เข้า top ลึกกว่านั้นแน่นอนค่ะ
อื
เราก็จะช่วยดันน้องเต็มที่เหมือนกัน
ม
ถูกต้องค่ะเพราะว่าตอนไอรินก็คือแบบจากคนที่ไม่มีแสงแล้วก็คนที่ business ไม่เก่งก็ตีตื้นขึ้นมาได้กระโดดขึ้นไป top 10เลย
อืมกิกกี้ให้คำมั่นสัญญากับแฟนๆของเราหน่อยแฟนนางงามค่ะ
ขอด้อมก่อนเลยนะคะก็คือวันนี้70คนที่อยู่ในด้อม
อืม
หนูเอามงกุฎมาให้ได้แล้วค่ะ
อืม
อืมน่ารัก
ใช่ขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็เข้ามาดูไลฟ์ที่ตลอดไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหน support ตั้งแต่แต่งหน้าไปบิน content ต่างๆเลยนะคะไม่ว่าหนูจะตื่นตี 4ตี 5ทุกคนก็มาดูไลฟ์ ขอบคุณมากๆค่ะก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยแล้วก็ความตั้งใจเนี้ยมันจะไม่หยุดแค่ตรงนี้แน่นอน เชื่อมือกิกกี้แล้วก็ทีมเวที Miss Universe นครนายก 2025 ได้เลยค่ะ
อืมโอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่
เดี๋ยว
สุ
ะ
ขออนุญา
ะ
ดท้ายนะ
ตภาพนิ่ง